พุทธวจนะ หมวดธรรม ฉบับสกทาคามี หมวดที่หนึ่ง สมณะบุณฑริก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สมณะมัจจระ สมณะผู้ไม่หวั่นไหว สอง สมณะบุณฑริก บัวขาว สาม สมณะปทุมะ บัวชมพู สี่ สมณะสุขุมาร ผู้ละเอียดอ่อนในหมู่สมณะ ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในกาลเบื้องหน้า บุคคลเป็นสมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะบุณฑริกเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ บุคคลเป็นสมณะบุณฑริกเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะปทุมะเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ เพราะโลลัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา บุคคลเป็นสมณะปทุมะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะสุขุมารเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ บุคคลเป็นสมณะสุขุมารเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก หมวดที่สอง สกทาคามีในภพมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกษุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วน ภิกษุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า หมู่ภิกษุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ทานอันบุคคลให้น้อย แต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกษุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกษุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยโยชน์โยชน์หนึ่ง ถึงกับต้องเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกษุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งเป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระปลงได้แล้ว มีประโยชน์ของตนเอง บรรลุแล้วโดยลำดับ มีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้า เป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในภิกษุหมู่นี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นสังโยชน์สาม และเพราะละราคะโทสะโมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะตรัสรู้ในกาลเบื้องหน้า พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ ก็ยังมีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้มีพวกภิกษุซึ่งประกอบความเพียรเป็นเครื่องต้องทำต่อเนืองๆ ในการอบรมสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อสุภะ อนิจจสัญญา และอานาปานสติ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้